โอ้ยผม <laughs> สวัสดีครับ มาพบกันแล้วกับไปหาเลาะ วันนี้ indymeen นะ จะพาทุกคน ไปเลาะความสนุกไปพบเจอสิ่งหนึ่งใน TikTok เป็นแคมเปญแบบสนุกสนานยั่วๆหนึ่งอัน อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุก สนุกอร่อยล้ำกับแม่บุญล้ำเขาให้เราอะทำคลิปในเพลงที่เขาแบบ original เราก็เอามาทำคลิปของเรา แล้วเราก็ติดแฮชแท็กให้เขาปึ้ง เนี่ยรายละเอียด ทำแล้วมีอะไร มีเงินรางวัลนะมีหมื่นหนึ่งห้าพันสามพันนี่ ไปดูใน Facebook ได้เลยรายละเอียด เราก็เลยจะทำสักหนึ่ง มาไฟ ใครอยากไฟก็ต้องมา จัดไป กับหนึ่งบทเพลงของแม่บุญล้ำเขา
ปลาร้าลำลำลำแม่บุญล้ำปลาร้าลำลำลำแม่บุญล้ำปลาร้ารา
คนกินแซบหลาย คนขายชอบนัก คนกินแซบคัก คนเฮ็ดมักหลาย ปลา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 ร้า ไม่เคยแซบหลายปานนี้
แซ่บคักแซ่บคัก
ปลาร้าช่างดีช่างเป็นบุญลิ้น
มักหลายมักหลาย
อร่อยสุดล้ำเข้าทุกเมนูเสน่ห์ปลาร้าติดลิ้นตรึงตรา
ทุกยี่ห้อที่เคยกินมา
น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำ
ใช่น้ำปลาร้าแม่บุญล้
แม่บุญล้ำแม่บุญล้ำ ใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำ
เป็นไง <laughs> เก๋ไม่เก๋ก็คอมเมนต์มาจะด่าจะว่าคอมเมนต์มา ทำแล้วเรียบร้อย อย่าลืมอะไร อย่าลืมแท็กไปด้วยที่ TikTok แอทแม่บุญล้ำ Official และก็อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะ แฮชแท็กสนุกอร่อยล้ำกับแม่บุญล้ำแฮชแท็กน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำแฮชแท็ก Happy Market ยังไม่เพียงพอ เขาบอกว่าถ้าอยากได้เงิน แท็กแล้วติดแฮชแท็กแล้วก็คือรวบรวมทั้งหมด แล้วก็แชร์ลงไปที่ Facebook Happy Market Channel มีรางวัลแบบยั่วเป็นเงิน เราต้องฟาดต้องฟัน indymeen ทำแล้ว ทุกก็ต้องทำอืมอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ring bell ให้เราด้วย และอย่าลืม ติดตามอยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันจะไปตอบสู้ทุกคน โอเค you know bye ไปหาแล้ว